สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ชื่นชอบนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ที่ เพิ่ง หัดเลี้ยงหรือว่า เลี้ยงแล้ว นกตัวผู้ เกิดอาการ ไล่ตีตัวเมียนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่ครับที่ทางค่ายเราเอามาให้ชมนะครับนี่ครับ นกนี้ก็จะมีลูกนะครับตัวนี้ก็มีลูกมีได้ลูกไว้ 2-3 คอกแล้วก็ยังตีตัวเมียอยู่นะครับ ตัวนี้ ไล่ตีตัวเมียถ้าเราไม่จับออกนี่ก็ ถึงแก่ชีวิตนะครับบางตัวช้ำบอบช้ำมากนะครับ ถ้าเราไม่จับออกนะครับเราก็จะมีวิธีแก้ นะครับ โดยการ ที่จะต้อง จับนกตัวผู้ ออกมานะครับแล้วก็ ถอนปีกออกหนึ่งข้าง นะครับ ไปรับชม วิธีการทำของผมได้เลยครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราต้อง จับนกตัวผู้นะครับ จับนกตัวผู้ออกมานะครับ พอเราได้นกตัวผู้มาแล้วนะครับเราก็จะเช็คว่า ตัวนี้ใช่ตัวผู้ชัวร์ไหมดูความสมบูรณ์ของพ่อนกนะครับเราก็จะดู จับตะเกียบดูนะครับโอเคครับตัวนี้ ตัวผู้ครับ วิธีการก็จะจับปีกใดปีกหนึ่งก็ได้นะครับ ปีกใดปีกหนึ่ง นี่ครับปีกเลี่ยมสวยครับกระนกกำลังสมบูรณ์นะครับ เราก็จะทำการถอนปีก เช่นนี้นะครับ ถอนออกโดยประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็กะเอานะครับ ถอนประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้นก ได้กวดตัวเมียทันนะครับ ถอนประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ถอนประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ ทำการ เก็บ ที่เดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องจับตัวผู้ออกนะครับ จับเก็บที่เดิมครับ นกจะไม่มีปัญหานะครับ ก็จะเข้าคู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จะไข่ตามปกติ อันนี้คือทดลองทำมาแล้วนะครับ ได้ผลจริงนะครับ ก็เลย มาแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ครับ มีลูกอยู่นะครับ มีลูกอยู่1ตัว ลูกก็ โอเคครับ ดูการกิน น่าจะยังกินอาหารไม่ค่อยเก่ง กินอาหารยังไม่เป็นนะครับ น่าจะเป็นตัวผู้ครับ โอเค ดูนี้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เราก็ต้อง เอาคืนกลับสู่กรงนะครับ เพื่อที่จะให้ อีแม่ป้อนโตกว่านี้อีกหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกนกนั้น กินอาหารเป็นเองนะครับ ถึงจะจับออกนะครับ ใส่ไว้ก่อน <coughs> นอกจากมีลูกแล้วยังมีไข่อีก2ใบนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาไข่ออกนะครับ เอามาให้นกเขาแขกฟัก โอเคครับ